ครับสวัสดีครับครับวันนี้ผมแรมธนกรนะครับวันนี้อยู่กับรายการพาไปดูนะครับเราทราบข่าวว่าที่อำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นมีแหล่ง เพาะพันธุ์ปูนานะครับซึ่งเป็นปูนาที่ นำมาสร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับวันนี้เรา เข้ามาอยู่ที่ฟาร์มปูของคุณหนึ่งฤทัยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าการเพาะพันธุ์ปูนั้นมายังไงเดี๋ยวไปรู้จักกับ เจ้าของ Family Farm นะครับที่อำเภอบางปะหันแห่งนี้นะครับ ไปกันเลยครับ สวัสดีครับคุณหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ
ครับนี่คุณหนึ่งฤทัยนะครับก็
สวัสดีค่ะ
ไม่ธรรมดานะครับสาวน้อยคนนี้จากพยาบาลมาทำฟาร์มปูแบบนี้ครับ
คือตอนแรกจากที่เริ่มเริ่มเลี้ยงสวยงามธรรมดาแล้วมันค่อยๆขยายขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้มาพอขยายพันธุ์จำนวนมากขึ้นผลผลิตมากขึ้นเราก็เลยเริ่มคิดต่อยอดอะไรเงี้ยค่ะเริ่มเลี้ยงมันเป็นแค่แบบหลักหน่วยธรรมดาแบบห้าหกตัวอะไรประมาณนี้เลี้ยงสวยงามในหอพักเล่นๆทีนี้ตายจังหวะตายเราก็เลยไป search Google แล้วก็รู้จักฟาร์มที่หนึ่ง ตอนนั้นเราไม่ได้ตั้งใจเลี้ยงไม่ได้ตั้งใจจะซื้อถึงขั้นมาทำธุรกิจขนาดนี้ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะต้องมานั่งทำอะไรแบบนี้เหมือนกันเพราะยังเป็นพยาบาลเฝ้าไข้ทำงานคลินิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็อยู่ประมาณนั้นพอไปตอนนั้นก็เลย พอไปมันไม่ได้ไปเฉยๆมันได้กลับมาติดมือมาประมาณยี่สิบคู่แล้วก็มีปัญหามีการตายมีนู่นนี่นั่นก็มีการติดต่อกลับไปพอกลับไปมันก็ต้องเหมือนเป็นการซื้อต่อเนื่องอยู่เรื่อยๆแล้วก็คำแนะนำก็ แทบจะแทบจะเรียกว่าใช้ไม่ได้เลยเราก็เลยต้องมาเรียนรู้ว่าจะทำยังไงให้มันตายน้อยที่สุด
เอาละครับเดี๋ยวเราไปชมกันว่าฟาร์มปูของ หนูหนึ่งนะครับจะ มีอะไรให้น่าชมบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าปูจะมีไซส์ขนาดไหนแปรรูปเป็นยังไงนะครับทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ
ค่ะ
ครับ
อย่างอย่างบ่อใหญ่นี้บ่อแรกของเราจะเป็นบ่อที่พร้อมขายลูกค้าแล้วนะคะจะเป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์ก็จะเป็นปูตัวผู้กับตัวเมียที่รวมกันอยู่ทั้งคู่เลย อ่าเวลาเขาอยู่ในบ่อรวมๆกันเนี่ยเขาก็จะปิ๊งปังผสมพันธุ์กันได้อยู่เรื่อยๆก็จะเห็นตัวท้องอยู่บ้างขาย
อย่างอย่างไซส์นี้นี่มีอายุประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไซส์นี้ก็ประมาณ เจ็ดแปด เดือนแล้วค่ะเวลาอายุของเขาที่ผสมพันธุ์ที่เหมาะก็คือประมาณ หกถึงแปด เดือนแต่ถ้าเทียบกับไซส์จริงๆคือผสมได้ตั้งแต่หนึ่งนิ้วถ้านิ้วหนึ่งขึ้นไปเนี่ยเป็นเป็นวัยเป็นวัยรุ่นร้อนแรงที่พร้อมผสมตลอดเวลาแต่ถ้าตัวใหญ่หน่อยก็คือเหมือนเอาพูดกันง่ายๆก็เหมือนเป็นปูข้ามปีอายุค่อนข้างเยอะความร้อนแรงก็จะน้อยลงนิดนึง
ปู ที่เราคัดว่าเป็นพ่อแม่สายพันธุ์ในเราเราจำหน่ายอยู่เท่าไหร่ประมาณ
ตอนนี้จำหน่ายอยู่ที่คู่ละแปดสิบบาทค่ะจะเป็นตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียหนึ่งตัว
คู่ละ ทั้งหมดนี้ก็คือขั้นตอนการเพาะ ตั้งแต่ ผสมพันธุ์คัดลูก นะครับแล้วก็จนไปอนุบาลจนโต
ใช่ค่ะ
เข้าสู่กระบวนการการ ส่งขายได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าวิธีการแปรรูปนั้น เราเขาคัดไซส์ปูยังไงแล้วก็แปรรูปได้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปกันเลยครับตรงหนึ่ง
ค่ะ
ครับ ครับอันนี้ก็เป็น ฟาร์มปูนะครับจากพยาบาลเริ่มจากปูห้าตัวนะครับสู่ฟาร์มปู นะครับเป็นพันๆตัวใครที่อยากจะเรียนรู้ใครที่อยากจะเลี้ยงปูใครที่อยากจะทำฟาร์มปูนะครับสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะครับก็ สามารถมาหาน้องหนึ่งได้เลยนะครับที่อำเภอบางบาลแห่งนี้นะครับเดี๋ยวทีมงานจะขึ้นแคปชั่นให้ด้านล่างนะครับสามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรนะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับรายการพาไปดูต้องขอบคุณน้องหนึ่งนะครับที่ให้ข้อมูลกับพวกเรานะครับขอบคุณอย่างสูงครับผม
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ